การประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ เจ็ด สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ สอง เพื่อพิจารณาเรื่องด่วนเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองจำนวน หก ฉบับ พลเอกสมเจตน์บุญถนอมสมาชิกวุฒิสภาอภิปรายว่าตนเองประกาศไม่รับการร่างกฎหมายดังกล่าวที่เสนอโดยสสทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลรวม ห้า ฉบับเนื่องจากมีเนื้อหาที่เกินเลยไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแก้ปัญหาการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของพรรคการเมืองเพื่อให้การกระทำนั้นชอบขัดขวางการมีส่วนร่วมของสมาชิกที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ ขัดขวางการพัฒนาพรรคการเมืองเพื่อให้เป็นของประชาชน เป็นสถาบันทางการเมือง ทั้งนี้จะรับหลักการเพียงร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองของคณะรัฐมนตรีเพราะมีหลักการสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรรคการเมืองกล่าวอ้างว่าการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งโดยการเลือกตั้งขั้นต้น โดยให้สมาชิกพรรคร่วมคัดเลือกนั้นทำไม่ได้จริงเสียค่าใช้จ่ายผมมองว่าคือการทำลายคุณค่าและความสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยผมฐานะร่วมผู้ยกร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับปัจจุบันต้องการสร้างพรรคการเมืองให้เป็นของประชาชนมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ประชาชนมีส่วนร่วมแท้จริง โดยเฉพาะการคัดเลือกผู้สมัครจึงออกแบบให้มีรายได้ของตนเองเพื่อพ้นจากการครอบงำของนายทุนมีทุนประเดิมจากผู้ริเริ่มรวมถึงการกำหนดเงื่อนไขไม่ให้คนนอกพรรคถูกครอบงำผมยืนยันว่าเจตนาของการทำกฎหมายลูกไม่ใช่มุ่งเพื่อทำลายพรรคการเมือง กรณีที่สสเสนอแก้ไขกฎหมายอาจทำให้ย้อนไปสู่วิกฤตทางการเมืองอีกครั้งโดยเฉพาะแก้ไขเกินเลยกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสาม ที่มีคำถามว่าจะทำได้หรือไม่พลเอกสมเจตน์อภิปรายต่อว่าฝากข้อคิดไปยังสสด้วย ว่าพรรคการเมืองเป็นองค์กรสำคัญในระบอบประชาธิปไตยรับมอบอำนาจจากประชาชนไปทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติและบริหารราชการแผ่นดินแก้ไขปัญหาสังคมที่ซับซ้อนเพื่อประโยชน์สุขของประเทศประชาชน จึงน่าคิดว่าการปฏิบัติของพรรคการเมืองต้องการการปฏิบัติแบบง่ายๆทั้งจัดตั้งพรรคจัดตั้งสาขาคัดเลือกผู้สมัครง่ายๆดังนั้นพรรคการเมืองจะเข้าไปรับผิดชอบแก้ไขปัญหาชาติที่ซับซ้อนได้อย่างไรนอกจากนั้นการปฏิรูปพรรคการเมืองไม่สำเร็จหากผู้มีอำนาจในพรรคลดอำนาจตนเองให้กับสมาชิกพรรคหรือปฏิรูปตนเอง